เม็กพี่น้อง เก็บผักบุ้งขึ้นมาแล้วก็มาเลาะ ทางทาง ต้นบักเม็ก ต้นผักเม็กอะไรจ้ะนี่หน่วยมัน กินได้เนาะ ทุกคน ตามมันนอกเข้าก็คือสิเคยกินอยู่จ้ะ มาถ่ายมึงซื้อดอกเห็นมันงาม ของกับบ่มักกินดอกค่ะ <laughs> อิหยังก็บ่กินแต่ว่า ก็รู้จักก็กินได้จ้ะแต่ว่าก็บ่ มักกินเนาะค่ะ ถ่ายให้ดูเฉยๆว่านี่คือ บักเม็กผักกะเม็กนี่ล่ะค่ะ หน่วยเพิ่น สุกแล้วก็ แซ่บ แซ่บคล้ายๆลูกหวายเนาะแต่บ่แม่นลูกหวายเด้อค่ะเพราะว่าต้นหวายมันสิมีหนามเนาะ นี่ลูกเพิ่น มันไข่ขี้เกียจ เพิ่นก็สิ บีออกเพิ่นก็สิเป็นปุย ปุยขาวๆนี่แหละค่ะ โอ๊ย มองบ่เห็นดอกจ้ะ กล่องก็พอกล่อง ก็กินอันขาวๆเพิ่นนั่นแหละจ้ะ มันก็สิมีเม็ดอยู่ข้างใน มันก็เป็นหวานหวาน ฝาดฝาดแล้วแต่ต้นบางต้นก็บ่ฝาดแห้ง บางต้นก็ฝาดแห้งแต่อันต้นนี้ก็หวานอยู่จ้ะ อืม ใช่อยู่จ้ะ แต่บ่มักกินมันเนาะ เวลากินเข้าไปคือกินผักเม็กเนี่ยแหละจ้ะ กินมันก็สิออกหน่วยเป็นใบเป็นจังได้ลูกก็สิกินแนวนั้นแหละจ้ะ แต่ว่าลูกเพิ่นนี่สิหวาน ลูกผักเม็ก บักหรือบักเม็กเด้อจ้ะเด้อ น้องจ้า เขาป่ามาเจอเห็ดไข่เขียว เดี๋ยวเห็นหลายดอกอยู่จ้ะ พามาเก็บกันเลยเห็ดไข่เขียวสวยๆ อันนี้เพิ่นจะบ่หอมซ้ำเห็ดไข่ที่ออกสี ขาวปนเขียวด้วยจ้ะ แม่นบ่ แม่น เราเห็นอยู่คุณสองดอก นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้าพ่วมออกจ้ะ พ่วมออกพ่วมออก เห็ดไข่เขียวด้วยจ้ะ เห็ดไข่เขียวเห็ดไข่เขียวอุ้ยอุ้ยดอกเยอะอยู่จ้ะ โอ้ยคุณหมา โอ้ย นี่จ้ะ มามามา เก็บมาปนน้ำกัน ไอ้สิปน ใครอยากแจวสั่งได้เด้อจ้ะ เห็ดไข่เขียวนี่ เดี๋ยวจะส่งให้ถึงที่ แจวเห็ดไข่ มันมีหลายๆสิเห็ดส่ง ให้จ้ะผู้ใดต้องการ บอกมาเด้อ นั่นนั่น เดี๋ยวไปเห็นใกล้ๆ โอ้ เอา กัดกันอีก โอ้ยเนาะคุณหมา มาน้ำกันกะกัดกันโอ้ยเงียบเจ้าหลายเนาะคุณลูก แต่ละตัว ไข่เขียวพี่น้อง บานหมดละ นี่มาตอนเช้า มาตอนเช้าเพิ่นสิอืมโอ้บานปานนี่ดอกคือ มาตอนบ่าย บานหมดแล้ว คนก็บ่ค่อยมีจ้ะในป่า ว่าเห็ดเพิ่นบ่ทันได้ออกคักเนาะ ความสิออกแล้วค่ะมื้อนี้ความจอมื้ออื่นคนเต็มป่าคักจ้ะ พรุ่งนี้ คนเต็มป่าคักคัก